เวลา15นาฬิกา52นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชธมหาวชิโรตมังกูลเจริญพิบูลร,ราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระปฐมเจดีอภอเพลองนครปฐมจังหวัดนครปฐมในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี2563 โอกาสนี้เสด็จขึ้นพระวิหารพระร่วงโรจนาริ์ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสก,การท้ายที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนาริ์และพระพุทธรูปปางประสูติ จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถาวายราชาสักการะพระบรมราชาสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวราัชากาลที่6และพระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระบวรราชาเทวีและสมเด็จพระเจ้าพระคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชาสุดาสิริสภาพันวดีลาทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสก,การท้ายที่นั่งบูชาพระป่าเลไล จากนั้นเสด็จขึ้นพระวิหารหลวงทิศตะวันออกทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสาการถ่ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวงทิศตะวันออกและทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสการะพระปร,ะรมสารดีริกธาตุณงคมพระปฐมเจดีทรงโปรโยดอกไม้บนพระแท่นปฐม,มเทศนาทรงพระสุรายทรงเจิมระคังสามใบ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถในการพระราชพิธีท,ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายาพระพระกฐถินวัดพระปฐมเจดีเป็นพระอารามหลวงชนิดเอกชนิดราชวระมหาวิหารภายในวัดมีหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์เป็นพระพุทธร,รูปสําคัญประจําวัดและมีพระปฐมเจดีปูชนียสถานเก่าแก่และสําคัญของประเทศไทย ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกในทุกปีทางวัดจะจัดงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีในวันขึ้น12ค่ำเดือน12ถึงวันแรม5ค่ำเดือน12ปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่28ตุลาคมถึง5พฤศจิกายน2563 ภายหลังพระราชพิธีท,ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วก่อนเสด็จกลับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟา้าทีปังกรรัศมีโชตมหาวชิโรตมังคูลเจริญวิบูรณราชกุมารส่งเยี่ยมราชฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอยู่เป็นจำนวนมากด้วย